ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ปัญหาใหญ่เทนฮาก มาร์ติเนซปิดเทอมยาว แล้วใครจะแทน แฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเครียดสุดขีดเมื่อลิซานโดร มาร์ติเนซปรากหลังจอมแกร่งหมดสิทธิ์ช่วยทีมในฤดูกาลนี้เรียบร้อยแล้ว หลังจากที่เขาได้รับบาดเจ็บในเกมเสมอเซบีย่า 2-2 ศึกยูฟ่ายูโรปาลีกรอบก่อนรองชนะเลิศนัดแรก เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาเซนเตอร์แบ็กแชมป์โลกเป็นหนึ่งในนักเตะคนสำคัญของทัพปีศาจแดงในฤดูกาลนี้ โดยเขาเป็นผู้เล่นที่รักษาฟอร์มได้อย่างคงเส้นคงวา และเป็นกองหลังที่อ่านเกมได้ขาด รวมทั้งเสียบสกัดได้อย่างแม่นยำ ที่สำคัญเขาเล่นได้อย่างเข้าขากับราฟาเอล วาราน แนวรับชาวฝรั่งเศส อย่างไรก็ตามดาวเตะชาวอาร์เจนตินเกิดอาการบาดเจ็บขณะที่กำลังเลี้ยงบอล และอาการของเขาค่อนข้างหนักเลยทีเดียว เพราะเจ้าตัวไม่สามารถเดินออกจากสนามด้วยตัวเอง โดยมีกอนซาโล มอนเทียลกับมาร์กอส อาคุนยาสองแข้งเซบีย่าช่วยกันแบกออกจากสนาม ขณะที่มาร์ติเนสถึงกับเอามือปิดหน้าเหมือนรู้ชะตากรรมว่าอาการเจ็บครั้งนี้อาจส่งผลต่ออนาคตของตัวเองในซีซั่นนี้เลยทีเดียว สำหรับอาการบาดเจ็บครั้งนี้เกิดขึ้นได้ยังไง และเป็นอาการบาดเจ็บบริเวณไหน ซึ่งส่งผลทำให้เขาต้องพลาดลงสนามในเกมที่เหลืออยู่ ขณะเดียวกันเอริก เทน ฮากจะเลือกใช้ทำหน้าที่แทนเขา งานนี้ต้องมาวิเคราะห์กันเป็นข้อๆ 1. มาร์ติเนสเจ็บตรงไหน แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยืนยันว่ามาร์ติเนสได้รับบาดเจ็บกระดูกฝ่าเท้าแตก แน่นอนว่าเอริก เทน ฮากคงได้แต่กระอักกระอ่วนใจ เพราะการที่นักเตะตัวหลักเจ็บหนักแบบนี้ ย่อมส่งผลกระทบต่อสภาพจิตใจของเพื่อนร่วมทีมที่เหลืออยู่ อาการบาดเจ็บดังกล่าวมาร์ติเนสจะต้องพักฟื้นร่างกายตั้งแต่ 6 สัปดาห์ไปจนถึง 2 เดือนเลยทีเดียว ซึ่งแน่นอนว่าสาวกเรดอาร์มี่คงรู้สึกเครียดอย่างมาก เพราะนักเตะถือเป็นผู้เล่นสำคัญในแนวรับที่ช่วยทำให้ทีมโชว์ฟอร์มได้อย่างแข็งแกร่งในฤดูกาลนี้ สำหรับการประเมินอาการข้างต้นของมาร์ติเนสในตอนแรก เทนฮากยอมรับว่าไม่ค่อยสู้ดีนัก แต่ล่าสุดแมนยูไนเต็ดยืนยันว่านักเตะปิดเทอมยาวเรียบร้อย นั่นหมายความว่าทีมจะต้องเจอกับปัญหาใหญ่ในช่วงโค้งสุดท้ายของซีซั่นนี้ การที่แมนยูไนเต็ดไม่มีมาร์ติเนสอยู่คุมแนวรับให้ทีม เป็นเรื่องที่เสียหายอย่างมาก เพราะนั่นอาจจะส่งผลกระทบต่อการลุ้นแชมป์ เอฟเอ คัพและยูโรปาลีก รวมทั้งการทำอันดับติดท็อปโฟร์เพื่อคว้าโควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วย 2. ถ้าเจ็บหนักมาร์ติเนสต้องพลาดกี่เกม ตอนนี้เข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายของฤดูกาล หากนับตั้งแต่เดือนเมษายนไปจนกระทั่งปิดซีซั่น จะเหลือการแข่งขันราวๆเดือนครึ่ง ดังนั้นอาการบาดเจ็บครั้งนี้อาจทำให้มาร์ติเนสต้องพักรักษาตัวนาน จนถึงขั้นปิดเทอมใหญ่หัวใจว้าวุ่นเลยทีเดียว สำหรับช่วงนี้แฟนบอลแมนยูไนเต็ดคงได้แต่ร้องเพลงเศร้าเพราะการอัปเดตของสโมสรยืนยันชัดเจนว่าสตาร์ลูกหนังวัย 25 ปีต้องพักยาวแน่นอน โดยอาการบาดเจ็บกระดูกฝ่าเท้าแตกบอกเลยว่าคงต้องใช้เวลาพักฟื้นนานหลายเดือน งานนี้มีความเป็นไปได้ว่ามาร์ติเนสจะต้องพักฟื้นร่างกายอย่างน้อย 2 เดือน และนั่นหมายความว่าแมนยูไนเต็ดต้องเจอกับปัญหาในการหาแนวรับมาทำหน้าที่แทนเขา เพราะจะว่าไปแล้ววารานก็เป็นผู้เล่นที่ไม่ได้แข็งแกร่งมากนัก แถมยังมีปัญหาบาดเจ็บรบกวนอยู่บ่อยๆเช่นกัน สำหรับโปรแกรมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เหลืออยู่ในฤดูกาลนี้ 16 เดือน 4 2023 เยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์รายการพรีเมียร์ลีก 20 เดือน 4 2023 เยือนเซบีย่ารายการยูโรปาลีก 23 เดือน 4 2023 พบไบรตัน สนามเวมบลีย์ศึก FA คัพ 27 เดือน 4 2023 เยือนท็อตแนมฮอสเปอร์รายการพรีเมียร์ลีก 30 เดือน 4 2023 รับมือแอสตันวิลล่ารายการพรีเมียร์ลีก 4 เดือน 5 2023 เยือนไบรตันรายการพรีเมียร์ลีก 7 เดือน 5 2023 เยือนเวสต์แฮมยูไนเต็ดรายการพรีเมียร์ลีก 13 เดือน 5 2023 รับมือวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์รายการพรีเมียร์ลีก 20 เดือน 5 2023 เยือนบอร์นมัธรายการพรีเมียร์ลีก 28 เดือน 5 2023 รับมือฟูแล่มรายการพรีเมียร์ลีก 3 แล้วใครจะมาทดแทนมาร์ติเนส นี่คือปัญหาใหญ่ของเทนฮากในเวลานี้ที่เขาจำเป็นต้องหานักเตะมาทดแทนมาร์ติเนส เพราะไม่ใช่แค่มาร์ติเนสเท่านั้นที่มีอาการบาดเจ็บ วารานก็ได้รับบาดเจ็บในแมตช์เสมอกับเซบีย่าเช่นกัน บอกเลยว่านี่คือเรื่องที่กุนซือชาวดัตช์ปวดเศียรเวียนเกล้าแน่นอน เมื่อมองไปที่ตัวสำรองสิ่งแรกที่เทนฮากเห็นก็คือใบหน้าของแฮร์รี่แม็กไกวร์ซึ่งบอกเลยว่าสาวกผีแดงต้องร้องยี้ แต่เขาไม่มีทางเลือก เพราะฉะนั้นคงต้องทำใจจับดาวเตะทีมชาติอังกฤษเป็นตัวเลือกแรก ขณะที่ลุคชอว์ถ้าหากฟิตสมบูรณ์ก็สามารถเล่นตำแหน่งของเซนเตอร์แบ็กได้เช่นกัน ถ้าหากเกิดกรณีที่ชอและวารานลงสนามไม่ได้จริงๆ สิ่งที่เทนฮากต้องทำก็คือการเลือกจับวิกเตอร์ลินเดเลิฟลงทำหน้าที่คู่กับแม็กไกวร์บอกเลยว่าหากเป็น2คนนี้บรรดาแฟนบอลแมนยูไนเต็ดทั่วโลกคงขนลุก เพราะมันจะทำให้พวกเขาหวนนึกถึงความสยดสยองเวลาที่ทั้งคู่เล่นด้วยกันในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมา ขณะเดียวกันในกรณีที่เทนฮากไม่เชื่อมั่นในตัวเลือกที่มีอยู่ในทีม งานนี้ก็มีความเป็นไปได้ที่เขาจะจับกาซิเมโลลงมาเล่นตำแหน่งกองหลังได้เช่นกัน และนักเตะพ้นโทษแบนสามารถลงสนามในแมตช์เยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์ได้แล้ว อ้างไม่ได้เทนฮากลั่นลูกทีมต้องพร้อมลงเล่นแทนเพื่อนที่เจ็บ เอริก เทนฮากนายใหญ่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยืนยันว่านักเตะของเขาต้องพร้อมสำหรับการขึ้นมาทำหน้าที่แทนเพื่อนร่วมทีมที่เจ็บ ปัจจุบันปีศาจแดงอยู่อันดับที่ 4 ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกโดยนำอันดับ 5 อยู่ 3 แต้มและแข่งน้อยกว่าอยู่ 1 นัด ทว่าพวกเขาต้องมาเจอกับเรื่องปวดหัวในสัปดาห์ที่ผ่านมา เมื่อแข้งคนสำคัญอย่างมาคัส แรชฟอร์ด ลิซานโด มาร์ติเนส และราฟาเอล วารานต่างทยอยกันเจ็บทำให้ยูไนเต็ดต้องพยายามปรับเปลี่ยนทีมในเกมกับนอตติงแฮมฟอเรสต์สัปดาห์นี้ เทนฮากถูกตั้งคำถามก่อนเกมว่าการจบท็อปโฟร์เป็นเรื่องที่ยากเสมอแต่มันยากขึ้นกว่าเดิมมากไหมเมื่อมีการบาดเจ็บแบบนี้และสำหรับนักเตะที่จะก้าวขึ้นมามันสำคัญขนาดไหนที่พวกเขาจะขึ้นมาทดแทนและแสดงให้เห็นถึงจิตใจที่แข็งแกร่งซึ่งจำเป็นสำหรับการผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากและทำให้ยังอยู่ในเส้นทาง กุนซือชรัตตอบคำถามดังกล่าวว่าเมื่อคุณตั้งคำถามนั้นขึ้นมามันก็เป็นคำตอบในตัวอยู่แล้วทุกเกมคือสมรภูมิทุกเกมคือการต่อสู้และคุณต้องพร้อมสำหรับการต่อสู้ เรามีทีมอยู่ผมพูดมาตลอดซีซั่นว่าเรามีตัวจริงมากกว่า11คนฉะนั้นตอนนี้คนอื่นๆจะได้ลงสนามและเมื่อถึงเวลาของตัวเองคุณก็ต้องแสดงให้เห็นและอุทิศเพื่อทีมคุณต้องพร้อมซึ่งนั่นคือสิ่งที่เราคาดหวังและเรียกร้อง เมื่อถูกถามว่าเป็นเรื่องยากหรือไม่สำหรับนักเตะที่ไม่ค่อยได้ลงเล่นแล้วต้องลงมาทำหน้าที่แทนเทนฮากตอบว่า ผมว่านั่นเป็นการหาข้ออ้างเมื่อคุณเริ่มมองหาและใช้ข้ออ้างคุณก็ไม่ต้องเล่นให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกต่อไปแล้วคุณต้องมองหาสโมสรอื่น คุณต้องรอเวลาของตัวเองและเมื่อมันมาถึงคุณก็ต้องอุทิศให้ทีมและทำผลงานให้ดีนั่นคือสิ่งที่เราเรียกร้อง ผีอาได้ชอและแม็กโทคัมแบ็กเยือนเจ้าป่า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจจะได้ลุคชอรวมถึงสกอตแม็กโทมิเนย์กลับมาช่วยทีมอีกครั้งเมื่อพบกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ในวันอาทิตย์ ชอพลาดการลงสนามใน2เกมที่ผ่านมาเพราะอาการบาดเจ็บรบกวนแต่ก็คาดหมายว่าเขาจะกลับมาซ้อมเต็มสูบได้ก่อนการไปเยือนซิตี้กราวด์ เมื่อถามถึงความพร้อมของชอกับแม็กโทมิเนย์ที่พลาดเกมยูโรปาลีกรอบก่อนรองชนะเลิศนัดแรกเอริก เทนฮากเผยว่าสำหรับวันอาทิตย์พวกเขาอาจจะพร้อม เราต้องรอดูก่อนเรามีการซ้อมอีก 2-3 หนตอนนี้ผมยังไม่ทราบแต่สกอตกับลุคอาจจะกลับมาสู่ทีมแต่ก็ยังไม่ชัวร์หรอกนะ เทนฮากยังคงรอฟังผลการตรวจอาการบาดเจ็บของลิซานโด มาร์ติเนสและราเฟล วารานในระหว่างที่ทีมเตรียมตัวสำหรับพบกับฟอเรสต์ วารานโดนเปลี่ยนตัวออกตอนพักครึ่งของเกมพบเซบียาในขณะที่มาร์ติเนสต้องโดนหามออกจากสนามในช่วงท้ายเกม เมื่อถามถึงอาการของทั้งคู่เทนฮากตอบว่าขอโทษนะผมยังบอกไม่ได้ยังผ่านไปไม่ถึง24ชั่วโมงเลยดังนั้นผมยังไม่ทราบผลตรวจแบบเต็มๆเท่ากับผมยังบอกอะไรไม่ได้ในตอนนี้ เมื่อถามถึงข่าวที่บอกว่ามาร์ติเนสพบกับอาการกระดูกฝ่าเท้าแตกกุนซือชาวดัตช์บอกว่าผมยังบอกไม่ได้ในตอนนี้ พอเราทราบข่าวแล้วเราจะแจ้งให้ทราบทันทีแต่ให้แพทย์รักษาให้แพทย์ประเมินตรวจให้แน่ชัดวินิจฉัยให้เต็มที่แล้วจากนั้นเราค่อยแจ้งข่าวให้คุณ คูเปอร์ลั่นต้องการ3แต้มดวลผีอาทิตย์นี้สตีฟ คูเปอร์นายใหญ่ของ Nottingham Forest ยืนยันว่าการเจอกับ Manchester United วันอาทิตย์นี้ทีมต้องการเก็บชัยชนะให้ได้ เจ้าป่าต้องการคะแนนเพื่อหนีตกชั้นหลังจากที่ปัจจุบันหล่นมาอยู่ในอันดับที่ 18 ของตารางโดยไม่ชนะใครเลยตลอด 9 เกมหลังสุดทำให้ทางคูเปอร์เองก็ตกอยู่ที่นั่งลำบากซึ่งเจ้าตัวหวังว่าทีมจะสามารถคว้าผลการแข่งขันที่ดีในการเจอกับปีศาจแดงในวันอาทิตย์นี้ นี่คือทีมที่เต็มไปด้วยนักเตะที่น่าทึ่งคูเปอร์พูดถึงยูไนเต็ดไม่ว่าคุณจะเล่นกับทีมไหน คุณรู้ว่ากำลังเผชิญหน้ากับคู่แข่งที่ยากมากๆเราต้องใส่อย่างเต็มที่เชื่อในแผนที่วางเอาไว้และทำทุกอย่างที่ทำได้เราจำเป็นต้องลงสู่สนามด้วยแนวคิดเชิงบวกและมีสมาธิอย่างแท้จริง เราเล่นในบ้านนี่คือบ่ายวันอาทิตย์มันจะเป็นเกมที่ทั้งโลกเฝ้าดูไม่เพียงแค่เราต้องทุ่มเททุกอย่างที่มีเพื่อผลงานที่ดีแต่ยังต้องทุ่มเทมากขึ้นเพื่อให้ได้ผลการแข่งขันที่ดีด้วยเช่นกัน เอริก เทน ฮากผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ปฏิเสธคำวิจารณ์ของปีเตอร์ชไมเคิลตำนานผู้รักษาประตูของสโมสรที่บอกว่าทีมขาดความเป็นผู้นำในเกมที่เปิดบ้านเสมอเซบีย่า 2-2 ในเกมยูโรปาลีกรอบ 8 ทีมสุดท้ายนัดแรกเมื่อคืนวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา ปีศาจแดงนำห่าง 2 ประตูตั้งแต่ครึ่งทางของครึ่งแรกแต่ว่าสุดท้ายกลับมาเสีย 2 ประตูในช่วง 6 นาทีสุดท้ายซึ่งเกิดจากการทำเข้าประตูตัวเองอย่างโชคร้ายทั้ง 2 ลูกทำให้ทีมยังต้องลุ้นเหนื่อยต่อในเกมที่ 2 ปัญหาของยูไนเต็ดยิ่งหนักมากขึ้นเมื่อลิซานโดร มาร์ติเนสเจ็บหนักซึ่งรายงานระบุว่ากระดูกเท้าแตกและต้องพักยาวจนจบฤดูกาล แต่แข้งวัย 25 ปีกลับถูกหามออกจากสนามโดยนักเตะของเซบีย่าที่เป็นแข้งร่วมชาติอาร์เจนตินาอย่างมาร์กอส อากุนยาและกอนซาโล มอนเตล ชไมเคิลไม่ประทับใจในเรื่องนี้โดยชี้ว่าเพื่อนร่วมทีมของลิซานโดไม่ควรปล่อยให้เรื่องนี้เกิดขึ้นโดยเฉพาะกัปตันทีมอย่างแฮร์รี่แม็กไกวร์เมื่อถูกถามถึงเรื่องนี้ทางเทนฮากกล่าวว่าผมคิดว่าในครึ่งหลังใช่ระดับของเราตกลงไปมาตรฐานของเราตกลงไปและเราก่อความผิดพลาดและอย่างที่ผมบอกไปเราโชคร้ายกับเรื่องอาการบาดเจ็บเทนฮากกล่าว เราโชคไม่ดีเรื่องประตูกับลูกแฉลบแต่คุณสามารถหลีกเลี่ยงมันได้และเราต้องทำมันให้ได้ดังนั้นเราต้องย้อนกลับมามองดูตัวเอง หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ